วันเวลาไปไวนะครับแป๊บเดียวหนึ่งเบรกหมดไปแล้วนะครับเมื่อตอนพักยกนะฮะมายังพูดอย่างนักมวยเลยนะฮะครับพักเบรก มาได้คุยกับหนึ่งสายนะครับผมอาจารย์เอตาเพชรน้องชายสุดที่รักน้องรักของพี่ตุ้ยเอ็กซ์เรย์10 กว่าปีที่รู้จักผู้ชายคนนี้มานะครับอบอุ่น และน้องเป็นคนน่ารักอัธยาศัยนะครับมือน้องอ่อนเวลาเจอใครสวัสดีครับวาจานะครับนิ่มนวลชวนให้นะครับผมรักน้องคนนี้และน้องเป็นคนมีเสน่ห์และเป็นคนดี คิดถึงน้องเสมอนะนางเอให้มีความสุขความเจริญพรุ่งนี้เสาร์นี้ครับผมอาจารย์เอตาเพชรจะมาขยับตอบปัญหาให้กับทุกท่านความเป็นจริงนะครับถามมาแบบไหนอย่างไรอาจารย์เอตาเพชรตอบให้ชัดเจนตามแบบฉบับของอาจารย์เอตาเพชรน้องรักของพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์การันตีให้เลยน้องรักพี่นะครับและผมเนี่ยนะครับจะดูแลผู้ชายคนนี้อาจารย์ตาเพชรทุกเรื่องที่เป็นสิ่งดีนะครับหรือสิ่งที่มีปัญหากับน้องก็คือปัญหาของพี่เหมือนกัน รักน้องเสมอถึงไม่ได้เจอกันช่วงเวลาไหนอย่างไรไม่มีความหมาย น้องเออยู่ในใจพี่ชายคนนี้นะครับ ก็ ต้องบอกตรงๆว่านะครับอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีและดีที่สุดผมก็จะทำให้น้องชายคนนี้นะฮะอาจารย์เอตาเพชรนะครับฝากความคิดถึงทุกคนในครอบครัวของน้องด้วยนะครับน้องเอครับเอานะครับขออนุญาตทำหน้าที่เอ็กซเรย์ต่อนะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับแม้อบอุ่นจังเลยพี่ตึงให้เกียรตินะครับ เคียงข้างน้องชายคนนี้เป็นกำลังใจให้พี่ตึงขอบพระคุณนะครับน้องเอ็มด้วย คุณแอนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแอนอยู่จังหวัดราชบุรีอำเภออะไรครับผม
อำเภอวัดเพลงค่ะ
อะไรนะครับ
อำเภอวัดเพลงค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
38เต็มขึ้นย่าง39ค่ะ
ครับผมวันเวลาไวนะคุณแอนนะ คุณแอนครับผมปัญหาที่สำคัญ2ข้อเชิญครับข้อที่1
เรื่องการเงินกับการงานนะคะ
การเงินความรักนะครับ
การเงินกับการงานค่ะ
การเงินงานความรักใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับผมคุณแอน
อ๋อคือทำสวนผักอะค่ะ
เกี่ยวกับอะไรนะครับ
เกี่ยวกับผักอะค่ะ ผักบุ้งผักอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขอเสียงหน่อยดิฮะ อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับอะไรครับ
ทำสวนผักบุ้งอะค่ะ ผัก เกี่ยวกับสวนผักสวนพริกสวนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเสียงไม่ค่อยชัดไหนทำเกี่ยวกับอะไรนะฮะ
สวนผักค่ะสวนพริกสวนผักบุ้งอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อผักบุ้งอะไรแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับอะไรก็ตามพูดมานะครับถึงผมฟังไม่ถนัดแต่ภาพปรากฏออกมาสว่าง สว่างก็คือดีแล้วก็คุณภาพของนะครับที่ทำมาบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นคุณภาพถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยนะ ผมบอกได้เลยว่าใกล้เคียงร้อยทีเดียวนะครับและถ้าถามว่าทำต่อไปจะดีไหมคุณภาพรักษาแบบนี้นะครับคุณแอนนะฮะ
ค่ะ
แล้วการที่เราเวลาจำหน่ายเนี่ยเรานำ ไปขายหรือว่ามีคนมารับซื้อถึงที่ครับ
ก็ไปขายเองที่ตลาดอะค่ะ
ออกไปขายที่ตลาดนะฮะ
ค่ะ
โอ้ใครได้ซื้อไปผมว่าเขาโชคดีนะ เพราะว่าคุณภาพนะครับ ดีทีเดียวนะครับ สามารถทำไปได้ด้วยนะครับระยะเวลานะครับยาวนานครับผม เรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยมันของคู่กันแล้วคุณแอนก็เป็นคนที่ใช้เงินแบบประหยัดนะฮะ
แต่มัน
คุณแอนครับผมแต่บางครั้งเนี่ยวาจาของคนพูดไม่กี่คำเนี่ยคุณแอนก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะฮะ ผมขออนุญาตนะครับคุณแอนเป็นคนซื่อนะและเป็นคนแบบนี้เป็นคนอะไรก็ได้สำหรับใครทุกคนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยใช้วาจาเนี่ยไม่กี่คำผมบอกแล้วนะฮะคุณแอนก็จะต้องเสียเปรียบเขานะฮะ มนุษย์รู้หน้าไม่รู้ใจ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคนนะฮะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบเราหยุดเราอย่าเพิ่งช่วยเขาเต็มร้อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วคุณแอนจะเป็นปัญหากับคน รอบข้างเพราะว่าคุณแอนเป็นคนใจดีนะครับ
ค่ะ
ผมตอบไม่ได้เหน็บแนมใครแต่ผมพูดตอบตามภาพให้เป็นประโยชน์กับคุณแอน ข้อที่1เรื่อง นะครับการงานการเงินข้อที่2เชิญครับ
ค่ะก็อยากจะถามว่าคือที่ที่เราทำเนี่ยเราเช่าเขาอะค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ของเราอะค่ะอยากจะทราบว่าจะทำได้นานแค่ไหนอะค่ะ จะมีปัญหาอีกไหมคะที่ทำกินเนี่ยค่ะ
ได้ครับหน้าที่ทำกินตรงนี้เช่าเขาอยู่ภาพก็ยังอยู่นะครับกลางๆสามารถที่จะทำ ในช่วงเวลาซึ่งสัญญาในการเช่าอะไรก็ตามยังไปได้อีกยาวครับผมนะฮะ
ค่ะ
แต่วันหนึ่งถ้าเรามีความพร้อม 2557 ปีหน้าเนี่ยอะไรก็ตามนะครับที่จะเป็นของเราแบบโดยไม่ต้องเช่าภาพก็มีปรากฏนะฮะ
ค่ะ
การรวบรวมการที่เราเก็บหอมรอมริบไว้เพื่อที่จะนะครับซื้อหรือว่าไปหาที่นะครับเหมาะสมกับเราภาพนี้ก็ปรากฏอยู่ แต่จะโดนสกัดกั้นด้วยบุคคลซึ่งเข้ามาร้องขอให้เราช่วยเหลือในทุกกรณีนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องแข็งแรงก่อนที่เราจะช่วยเหลือใครนะครับคุณแอน
ค่ะ
จุดอ่อนของคุณแอนคือจิตเมตตาใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่นแหละครับคือจิตเมตตา นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคุณแอนจะทำให้เกิดปัญหากับตัวเองก็คือการช่วยเหลือคนมากเกินไปนะฮะ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
กุศลหนึ่งข้อเกี่ยวกับคนชราก็คือคนแก่ตามตู้รับบริจาคทั่วไปที่พบเห็นบาท2บาท5บาท10บาทเมื่อทำต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยแรงกายแรงใจในมูลนิธินั้นนะครับจะทำให้เกิดความสุขความเจริญเมื่อเราทำกุศลกับคนแก่คนชรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีครับคุณแอน ชัดชัดช้าช้าผมตอบนะฮะและแล้วในสุดต้องกลับมากรุงเทพอีกแล้วนะครับผมคุณสุภาวรรณสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณสุภาวรรณอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพครับผม
หมู่บ้านเศรษฐกิจค่ะ
ที่ไหนนะฮะ
หมู่บ้านเศรษฐกิจค่ะ
อยู่แถวไหนครับ
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
หมู่บ้านเศรษฐกิจอยู่แถวไหนครับ
แถวเลยบางแคมาค่ะ
อ๋อครับผมอายุเท่าไหร่ครับผมคุณสุภาวรรณ
เกิดปีขานอายุ51
50เท่าไหร่ฮะ
51ค่ะ
ครับ51นะฮะ
ค่ะ
คนตรงๆและเป็นคนจิตใจเมตตานะครับเสียงเปลี่ยนเป็นภาพสว่าง
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาสองข้อเชิญครับผมคุณสุภาวรรณ
เรื่องการเงินกับเรื่องลูกค่ะ
เงินกับลูกนะครับ
ค่ะ
เรื่องเงินนะครับระยะหลังๆสังเกตไหมครับผมได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปนะฮะ
ค่ะ
เวลาเราจะซื้ออะไรในส่วนที่เราอยากซื้อบางครั้งก็ซื้อยังไม่ได้
ค่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะภาพปรากฏออกมาเดือนนี้เมษายนนะครับ
ค่ะ
พอเดือนหน้าหรือกลางปีกรกฎาคมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีปัญหาในการติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงินจะคลี่คลายนะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับมาในระบบซึ่งใช้นะครับส่วนตัวหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะอาจารย์คะคือว่า อยากทราบว่าเงินก้อนหนึ่งที่เขาเอาไปจะได้มีหวังได้คืนบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
เงินก้อนหนึ่งที่เขาเอาไปมีได้คืนบ้างไหมคะ
เงินก้อน
ค่ะ
ที่
มีคนเอาไปอะค่ะ
ยืมไป
ค่ะ
จะได้คืนไหม
ค่ะ
ภาพไม่สว่าง ภาพไม่สว่างหมายความว่าได้คืนยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องพูดเราไม่ใช่ว่าเราต้องทวงนะแต่เราต้องพูดว่าเราจำเป็นจะต้องใช้เงินในจำนวนนี้แต่ก็จะได้มาเขาเรียกแบบว่าเบี้ยหัวแตกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เงินก้อนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็หมื่น หมื่นต้นๆนะคะ
เท่าไหร่ก็ตามนะฮะแต่เดี๋ยวก็เขาก็ทยอยเข้ามานะฮะก็ยังดีครับทยอยคืนมานะครับผม
ค่ะ ค่ะขอให้เขาเข้า ค่ะ
นะชัดเจนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องลูก
เรื่องลูกจะถามว่าอย่างไรครับ
ก็คือว่า เขาเหลืออีกไม่อีกปีหนึ่งหรือปีหน้านี่เขาจะเกณฑ์ทหารมีสิทธิ์โดนไหมคะ
เขาจะโดนไหมนะครับ
ค่ะ
ภาพนี้นะฮะออกมาก็คือขนาดนี้นะครับผม
ค่ะ
แต่ผมขออนุญาตตอบอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วผมอยากให้สมัครเลย
ก็ใจอยากให้สมัครแต่เขาบอกว่าเสี่ยงดวง
นะครับ
ค่ะ
บอกได้เลยเขาได้สวมเครื่องแบบฮะ
อืมแล้วเขาจะหนีทหารไหมคะ
สวมเครื่องแบบในขณะที่เราสมัครเนี่ยมันจะมีความรู้สึกนะมาและภาคภูมิใจนะเสี่ยงดวงก็ได้นะครับหมายถึงว่านะครับว่าวัด
ค่ะ ค่ะ ถ้าเสี่ยง
และภาพเขาจะได้เป็นทหารรับใช้ประเทศชาตินะครับผม
ค่ะแล้วคือเขากลัวเขาจะหนีไหมคะ
เอาแบบนี้ครับอันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คำว่าหนีหรือว่า ไม่ต้องการที่จะเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันอยู่ในส่วนซึ่งปัญหาจะตามขึ้นมาแต่ผมต้องตอบก่อนว่าถามว่าเขาจะได้เป็นทหารหรือเปล่าเป็นทหารภาพเนี่ยออกมาแต่พอตรงนั้นไปเจอกับกฎระเบียบวินัยและสิ่งที่เขาดูแล้วนะครับเป็นประโยชน์กับเขา
ค่ะ ค่ะ
คำว่าหนี จะ หายไป
ค่ะ
แต่เขาจะต้องมีความอดทนกำลังใจได้จากแม่พูดให้เขาหรือว่าเป็นครอบรอบข้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อเป็นทหารแล้วให้อะไรมากกว่าที่คิดในชีวิตของความเป็นทหารนะครับ
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ขอรบกวนนิดเดียวคือเขายังเรียนเอาเกรดมาไม่จบเลยค่ะวุฒิปวชเนี่ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้เขาจะเอาให้จบเขาบอกว่าจะไปลงซัมเมอร์ปีนี้เขาเว้นมาปีจะได้เกรดไหมคะ
อ๋อก็ได้ครับได้เขายังดีนะฮะยังจะไปมีความรู้สึกว่าต้องการที่ไปต่อให้จบ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นกำลังใจสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ตัวตนของคุณ
แต่เขาอารมณ์หงุดหงิดมากเลยค่ะเวลาพูดกับเขาเรื่องเนี้ย
ครับ ครับคุณแม่สุภาพันธ์ก็อยู่ใกล้ชิดเขาให้กำลังใจเขาหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาในทิศทางที่ดีนะครับ
ค่ะ
เอานะครับคุณสุภาพันธ์ครับระวังให้ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหานี้เริ่มจะมานะฮะ
ค่ะ
ไม่เกิน6วันนะครับ
ค่ะ
อันตรายเกี่ยวกับของมีคมนะฮะ หยิบจับขยับอะไรระวังให้ดีนะครับเราไปดูนะครับที่เก็บมีดเนี่ยนะฮะ หรือกรรไกรหรืออะไรก็ตามระวังให้ดีนะครับของมีคมทุกประเภทนะฮะ
ค่ะ
ช้อนส้อมก็คือช้อนกับส้อมอยู่ด้วยกันไม่ใช่มีมีดเข้าไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ไปเอาออกมาครับผมพูดนี่ไม่ได้จิตวิทยานะฮะคุณสุภาพันธ์จะทราบได้ดีนะครับว่าช้อนกับส้อมที่ใส่มันมีมีดรวมอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องเขียนรูปออกไปปกติเนี่ยผมเนี่ยทำอะไรนะครับแปลกๆในรายการผมเขียนรูปแล้วออกเลยนี่มีช้อนกับส้อมแล้วมีมีดอยู่ในที่ใส่รวมกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามีดออกมาไม่ฉะนั้นมีดมันจะบาดมือนะครับในการหยิบช้อนกับส้อมไม่เกิน4วันเพราะฉะนั้นวันนี้ไปเอาออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
กุศลครับไปทำกุศลด้วยกุศลข้อนี้จะเกี่ยวพันกับศาสนาที่นับถือนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ใส่บาตรได้ใช่ไหมคะ
ครับผมนะให้โชคดีมีความสุขความเจริญนะฮะครับโชคดีครับสวัสดีครับกุศลทำต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยด้วยเงินเล็กน้อยตามกำลังขออนุญาตไปจังหวัดจันทบุรีนะครับผมคุณทิชาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่อำเภออะไรครับ
ค่ะ รบกวนถามว่าพอดีสัตว์เลี้ยงหาที่บ้านหาค่ะเป็นแมวค่ะ ไม่ทราบว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมคะ จะหาเขาเจอไหมแล้วเขาจะกลับมาไหมคะ
เดี๋ยวตอบเลยผมบอกตรงๆรายการแบบนี้ในโลกใบนี้ไม่มีใครเขาจัดแบบผมหรอกนะฮะ ตอบไม่ดีแล้วก็เสียหายเลยนะครับผมแต่ผมจะตอบแบบนี้ก่อนอยู่อำเภออะไรครับถามก่อนอยู่อำเภออะไรของ
อำเภอนายอามค่ะ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับคุณทิชา
อายุ39ค่ะ
39นะครับสัตว์เลี้ยงคือแมวใช่ไหมครับ
ใช่แมวค่ะ แมวเพศผู้ค่ะ สีเหลือง
แมว
เหลืองลายขาวๆหางยาวค่ะ
เหลืองขาวๆนะครับอายุมันเท่าไหร่นะครับ
อายุเนี่ยเท่าหลังเมษาแล้วก็ครบ1 ปีค่ะ
1 ปีน้องเอ็มครับ
หายไปตั้งแต่วันอังคารตอนเย็นนะคะ
พี่ตุ้ยเอ็กซเรย์กำลังจะเอ็กซเรย์แมวแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวตอบเลยเพราะที่ผมตอบเนี่ยตอบง่ายถามว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ถ้าภาพดำมันก็คือไม่ดีนะครับมันหายไปประมาณกี่วันนะครับอีกครั้งหนึ่ง
หายตั้งแต่วันอังคารตอนเย็นที่ซึ่งเป็นวันพระอะค่ะ
อ๋อนะครับนี่โชคดีนะครับภาพไม่ดำไหนหัวเราะเลยเอ็กซเรย์แมวแล้วนะภาพยังดีอยู่นะครับผมแล้วมันก็มีแววตาเนี่ยแล้วกริยามันก็ไม่ใช่แมวมันเหมือนคนนะใช่ไหมฮะ
เขา แสนรู้ค่ะ น่ารักค่ะ
ครับแล้วมันมีลูกนวดด้วยแปลกนะฮะแมวตัวนี้นะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อมีมี่ค่ะ
มีมี่
ค่ะ
มีมี่ลักษณะการนวดเขาไม่ใช่ธรรมดาใช่ไหมครับ
ค่ะเขาเป็นค่ะ
คุณทิชา
นวดเป็นค่ะ
มีมี่ เอสมีมี่เนี่ยเขานวดแบบนี้นะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มือเนี่ยเขามันนวดแบบนี้พี่ตึงฮะเขานวดนะมีมี่เนี่ย จับวางตรงแขนเขาก็นวดแขนใช่ไหมฮะ
เขาจะกลับมาบ้านไหมคะ ค่ะเขานวดเป็นค่ะ
มีมี่ จับวางขาเขาก็นวดขาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีมี่เนี่ยลักษณะการถ่ายก็แปลกนะเขามีไหนนี่เรื่องจริงนะไหนคือใครไหนคือมือกล้องนะครับสูสีภาพชัดเจนกับเอสเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยเขาถ่ายเขาแอบใช่ไหมครับมีมี่นะฮะ
ค่ะเขาไปหากองทรายไปคุย
เขาไป แอบไปถ่ายนะเหลือเชื่อนะแมวตัวนี้แล้วข้อสำคัญมันยังไม่ตายนะครับ
เขาจะกลับบ้านไหมคะ
เดี๋ยวมีมี่ ภาพปรากฏออกมาด้วยความน่ารักของมันเนี่ยคนเอ็นดูมันอยู่นะครับผม แล้วมีมี่เนี่ยมันก็เหมือนแบบมีจิตใจผูกพันกับคุณทิชานะ มันกินเนี่ยละเอียดอ่อนนะเวลามันกินน่ะใช่ไหมฮะแล้วเวลาไม่อยู่กับคุณทิชามันก็ไม่กินนะผมจะบอกให้นะฮะมันจะกินน้อยที่สุดเดี๋ยวดูมีมี่มาน้ำหนักตัวมันจะลดลงไปนะครับผม
ค่ะ จะตามเจอไหมคะคุณอาจารย์
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมานะครับผม
มาเองหรือตาออกตามอีกคะ
มาแบบยังมีชีวิตนะฮะนะครับผมเอาระยะเวลาไปเลยดีไหมนะครับผมหายไปประมาณกี่วันนะฮะประมาณกี่วัน
ค่ะ วันอังคารตอนเย็นนะคะ
อังคารตอนเย็น
เผา
ตอนเย็นหมายถึงกี่วันแล้วฮะ
อังคารที่แล้ววันพระที่แล้วอะค่ะ
7 วันแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาต้องตอบแบบนี้ครับเพราะว่าภาพมันขีดออกมาเป็นเดือนเหมือนกันนะครับเดือนก็หมายถึงว่านะครับไม่เกินภายใน3 เดือนเนี่ยนะฮะเพราะว่าคนเลี้ยงเขายังเอ็นดูมันอยู่นะครับพอเอ็นดูเนี่ยนะครับภาพออกมาเนี่ยมันมีภาพขนาดนี้50-50นะครับเพราะว่าพอมิมี่เนี่ยไปอยู่กับไม่อยากบอกไปอยู่กับคนใหม่แล้วลืมคนเก่าแบบคุณทิชานะ ตอนนี้พอมันมีความรู้สึกว่านะครับ ไม่เดือดร้อนแล้วหมายถึงว่าเขาก็เลี้ยงดูมันดีนะครับ เขาก็จะอยู่กันได้นะฮะ แต่น้ำหนักตัวตอนนี้รู้สึกมันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับ
เราจะได้แมวคืนไหมคะ
เพราะภาพปรากฏออกมานะต้องปรากฏเลยนะครับ ความคืนเนี่ยเพราะผมตอบความมีชีวิตมันสว่างแต่ถ้าคืนเนี่ยภาพไม่ค่อยชัดนะฮะ ไม่ค่อยชัดแต่ให้คุณทิชารับทราบก่อนดีกว่าว่ามันยังไม่ตายดีไหม
ค่ะ
ดีไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขแล้วนะคุณทิชาก็นอนไม่หลับมาหลายวันพอสมควรนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ การเอ็กซเรย์ของผมทุกท่านครับที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ยผมตอบด้วยความเป็นตัวเอ็กซเรย์นะฮะแล้วผมไม่ได้พูดเล่นๆนะมันนวดก็คือนวดนะฮะแต่ถ้านวดเท่ไหมไหน <laughs> เอสชอบอะนะฮะถ้าเกิดคุณทิชาบอกว่ามันไม่เคยนวดเลยค่ะ ผมก็จบเหมือนกันใช่ไหมฮะแต่จบไม่สวยเอาแบบว่าเขายังมีชีวิตอยู่มันมีชีวิตอยู่แล้วกันนะฮะแต่การคืนภาพไม่ปรากฏ คุณทิชาเวลาเสียดายมันหมดนะเบรกนี้นะฮะไปร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่หน่อยแล้วกันนะฮะ พวกวัวพวกควายบาท2บาท5บาท10บาทหรือแรงกายแรงใจไปทำซะนะครับภาพไม่ปรากฏในการคืนชัดเจนแต่มันยังมีชีวิตอยู่นะครับคุณทิชานะ
ค่ะ
ครับคุณทิชา รับประทานอาหารเหมือนเดิมได้ไหมคิดถึงมันมากเดี๋ยวน้ำหนักตัวเราจะลดเดี๋ยวจะไม่สบายนะครับ
ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
สัญญานะ
ค่ะ
โอเคโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ เบรกนี้เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวกลับมาพบกับเบรกต่อไปครับ